เราสมควรไหมที่จะตอบแทนและเทิดทูนบุญคุณของผู้เป็นแม่ จนหาที่สุดไม่ได้ แม้เราจะเอาแม่นั่งบนบ่า ไม่ให้ลงเลยป้อนข้าวป้อนน้ำขี้รดเยี่ยวอยู่อย่างนั้น เอาลิ้นเลียกินขี้กิน เยี่ยวของผู้เป็นแม่ผู้เป็นพ่อจนถึงวันเราตายหรือกี่เก่ากี่กันเราก็ไม่สามารถใช้หนี้บุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่หมด ผู้ที่สามารถใช้บุญคุณพ่อแม่ได้หมดก็คือ ผู้นั้นทำให้พ่อกับแม่ ถือพระรัตนตรัย จนตราบเท่าชีวิตอวสานของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ประพฤติปฏิบัติธรรมมีศีลห้าและศีลแปดที่บริสุทธิ์ผู้นั้นถือว่า ได้ทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่หลักคำสอนเป็นอย่างนี้นะลูกนะพูดให้ลูกให้หลานฟังเพื่อต้องการให้ลูกให้หลานระลึกถึงพ่อแม่บ้าง เดี๋ยวนี้มันเลวขนาดนั้นนะลูกนะ ลูกเห็นไหมเนี่ยเลวขนาดไหนเนี่ย ลูกๆส่วนมากจะไม่รู้จักบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่รีดไถพ่อแม่ต้องการอะไรก็ ขวัญขวายเอาตัวเองไม่ได้นึกถึงว่าพ่อแม่จะหาเงินมาจากไหนพ่อแม่ก็ได้ความรักลูกสู้ทุกข์สู้ยาก ยิบยืมมาก็เพื่อลูกเพื่อหลาน รู้ที่ลูกหนึ่ง เออโน่นไปหาอยู่หากิน อาบเหงื่อแทนน้ำ เพื่อได้มาซึ่งเงินซึ่งทองเพื่อลูกเพื่อหลานได้ร่ำเรียน เรายังจำมั่น น้ำตาร่วง ผู้หญิง